Ravenfield โดย HERRtv ภาค Urban Warfare เอ้ย Urban Patrol เราเล่นเป็นหน่วยตรวจการตอกต่อยอีเกิล จากหน่วยรบพิเศษกลายเป็นหน่วยตอกต่อย ตอนนี้จะเป็นไงต่อเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ฐาน ฐานที่ Archipelago เกาะที่อีเกิลเป็นเจ้าของเป็น ตั้งฐานทัพอยู่ตรงนั้นนะครับโอเค Archipelago จะเป็นไงต่อเนี่ย ต้องไปดูกันนะครับ อะไรอ่ะ มี Archipelago เราไม่มี เรือ บรรทุกเครื่องบินประหลาด มาเทียบท่าครับฮะมันโผล่มาได้ไงเนี่ยแล้วพวกนี้เป็นใครเนี่ย ตรวจพบเป็น Operative ครับ ไอ้พวกชุดดำเหรอ โอ้ยโจทย์เก่า นะพวกโจทย์เก่า Operative เตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมเตรียมบุกเต็มอัตราศึก ไหนดูซิเรือบรรทุกเครื่องบินของมัน เฮ้ยเรือบรรทุกเครื่องบิน มันพวกมันเป็นฝ่ายบุกนั่นเหรอ โอ้อะไรเนี่ยยิง ยิงเมื่อพร้อม มันไม่มี flare ระวัง เรือบรรทุกเครื่องบินเอ้ยเครื่องบิน S15 มันรวยขนาดนั้นเลยวะเนี่ยว้าวสไน เก่งนะเฟ้ย <laughs> สวยแล้ว หาอะไรช่วยดิ เฮ้ยเรามีอุปกรณ์ คอปเตอร์ของ Operative จัดการมัน Operative มันโดดล่มมา เครื่องบินใหญ่ๆไม่ใช่ของเรา S15 ศัตรู ตกที่น้ำไอ้บ้าไอ้สวยชิบเป่ง เฮ้ยเครื่องบิน รบใหญ่เบิ่มเทิมของมัน Operative ชิบเป่งพวกชุดดำ มันมาบุกยึด Archipelago ของเรา ชิบเป๋งอะ แย่แล้วพวกคอปเตอร์ Operative K416 โอ้โห มันโหดเหลือเกินปืนต่อต้านอากาศยาน มันยึดฐานได้แล้วครับท่าน บายบุกเลย เครื่องบิน สู้อะไรไม่ได้เลย เครื่องบินอยู่ตรงฟ้าเนี่ยเครื่องบินศัตรูครับท่าน ยำใหญ่เบิ่มเทิมเลย ทำลายมัน มันกำลังย้อนกลับมาครับท่าน เฮ้ยทำลายเครื่องบินมัน บายของเราก็เจ๊ง แลกเลือดกัน เครื่องบินศัตรูแล้ว บินพวกเราครับ คอปเตอร์เราจะเจ๊งแล้วครับ ใช้ Air Superior จัดการมัน HK417 คอปเตอร์ ยานเกราะของมันด้านหน้า เห็นแล้วล็อกเป้าหมายได้ทันที ล็อกเป้าหมายยานเกราะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยศัตรู บ้าเอ้ย เฮ้ยพวก Operative ไปฐานทัพ Operative นั่นเหรอ บอดี้ ไม่ตายหรอกข้ารู้ เครื่องบินเราเหนือกว่าของมันอยู่แล้ว ยานพวกเรา ไปยึดฐานมาเลย ยานรบของพวกมัน มันดอยจากพวกเรา ยิง G-Pad Operative มันกำลังจะยึดธง มีศัตรูอยู่รอบๆไหม ไม่มีครับท่าน ดีมาก ระวังศัตรูระเบิด F15 ศัตรู พวกมันรวยชิบเป่งเลย F15 มี F15 ส่วนตัวด้วย เรามายึดฐานช่วยแล้วครับ อะไรวะดีมาก ระวังพวกคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ศัตรู กระสุนหมดพอดี เฮ้ยเครื่องพังเจ๊งพอดี โอเคมีเครื่องไหม พวกศัตรู operative น้อยแน่ พวกชุดดำ มาเหิมเกริมพวก ดินแดนของข้าเหรอ ข้าไม่กระจอกนะเฟ้ย ต้องบิน operative F15 ตีเจอจีแพสหน่อย น้อยเจอนี่ซะหน่อย ฮะ อะไรวะ เครื่องบินรบศัตรู ลำใหญ่ซะด้วยเจอนี่ซะหน่อยลำใหญ่ระเบิดดังนะเฟ้ย เฮ้ย F15 ศัตรู คอปเตอร์ศัตรู บุกไม่ให้มันยึดธง ทำลายคอปเตอร์ confirm kill เฮ้ย F15 เหรอ กระสุนจะหมด Left reloading มันจะย้อนกลับมาแล้ว โอเค F15 เซตมากองดอง ยึดฐานยึดธง เฮ้ยปืนกลมหารถปืนกลมหาการ Operative ยึดธง ไปจุดต่อไป บอกมันยังอยู่ที่บนเครื่องบิน carrier ครับ ย้ายมันขึ้นจาก เครื่องอากาศได้ เลยล่วงไปซะ ยึดเรือบรรทุกเครื่องบินของมัน เฮ้ย เราชนะครับ ไอ้พวก Operative ถอนทัพกลับไปแล้วครับ ดีมาก เฮ้ย เรือมิตรหรือศัตรูด้านหน้าเป็น โอเค F15 ศัตรู เครื่องบินศัตรูยังมีอยู่ Reloading คอปเตอร์ศัตรูยิงมันให้ตก โดน F15 มาแล้ว พวกหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคนไหนเป็นศัตรูครับท่าน Operative เหรอ มิตรหรือศัตรูศัตรูครับ ใช้วิชามุดน้ำเหรอ ไม่มีทางนะ บนฟ้า โอเค กระจุยกระจาย เฮ้ย โอ้พวก ไม่เห็นศัตรูเลย แล้วพวก Operative ยังอยู่ ชิบเป๋งแล้ว ไปลอยยึดฐานเรา หน่อยเนี่ย Operative Reloading ไปยึดฐาน กลับไปยึดฐาน อย่าให้ฐานตกเป็นของพวก Operative ติดบ้าอะไรเนี่ย เรายึด เครื่องบินรบเรายึดอะไรได้ แต่ว่า ไอ้พวก ฐานบินของเราโดนยึด โอ้ยชิบเป่งเราชนะแต่อย่าให้เสียชื่อ Operative จัดการมัน ยามมัน Confirm kill โอเค จัดการพวก Operative ได้แล้วครับท่าน ดีมาก ยึดธงกลับ พวกเรากำลังยึดธงครับ โอเค ดีมาก เรายึด ฐานบินของเราคืนได้แล้ว พวก Operative นี่มันอะไรกันเนี่ย ไปสำรวจเรือบรรทุกเครื่องบิน โอเค ตืด รอด้วยครับหัวหน้าไปช่างเถอะฉันไม่รอจะไปสำรวจเรือบรรทุกเครื่องบินพวกมันยังอยู่ครับ ไปยึด มุมนั้น เรือ บรรทุกเฮ้ยพบศัตรู ไม่พบศัตรูแล้วครับท่านศัตรูโดนกำจัด confirm kill โอเคเยี่ยมมาก ไปเรือบรรทุกเครื่องบินของศัตรูกันฉันอยากรู้ว่ามัน มีอะไรอยู่ในนั้น เรายึดเครื่องบินมันได้ครับท่านโอ้แจ๋วมาก ไปอะไร ตูหรือมิด นี่แหละเรือบรรทุกเครื่องบินศัตรู พบศัตรูครับท่าน เจอแล้วเจอแล้ว มาจากไหนนี่ พบยานพาหนะศัตรู โอเคพวกนายสำรวจ จะกำจัดศัตรูที่เหลือไปพวกเราจะ ฉันจะไปดูในเครื่องบินในเรือบรรทุกเครื่องบินของมันว่ามีอะไร เตรียมพร้อม ยังไม่จบนะ โอ้อะไร Operative นี่มัน เรือบรรทุกเครื่องบิน สำรวจเรือบรรทุกเครื่องบิน ให้ครบให้ทุกซอกทุกมุมให้ครบทุกซอกทุกมุม ฉันอยากรู้ว่ามันมีอะไรและใครเป็นคน สั่งการพวกนี้ครับท่าน Ravenfield ภาค หน่วยตรวจการตอกต่อย ตอนนี้พวก Operative โจทย์เก่าเรามันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วครับท่าน เริ่มเคลื่อนไหวอีกแล้วครับ เราจะ ค้นเจออะไรได้หลักฐานข้อมูลอะไร ในเรือบรรทุกเครื่องบินของพวกมัน เราต้องติดตาม ตอนต่อไป